สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับสำหรับมื้อนี้นะผมก็มา พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ นี่คือผลงานของผมนะครับ ผมก็ได้ เอ่อเฮ็ดงานมาหลายมื้อแล้วล่ะครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมสินำเสนอนะก็คือเรื่องของการทำโครงสร้างนะทำโรงรถนะเพื่อที่จะจอดรถนะครับ ตรงบริเวณนี้มันมีพื้นที่ใช้สอยนะครับ ผมก็เลยบ่ปล่อยให้ว่างนะครับนะฮะ ก็เลยมาเฮ็ดโรงรถผมก็ใส่ไม้นะไม้เก่าๆนะนี่ไม้ตัวนี้ครับเก่าๆต่อเอานะฮะ นะฮะไม้ยังเหลืออยู่เพราะว่าผมเฮ็ดบ้านนะฮะ ก็ยังมีไม้เหลืออยู่นะครับนี่ก็ใช้เสาเก่านะครับ เป็นเสาบากเดิมก็เบิ่งเห็นห้อยนะครับเห็นห้อยก็ตัดไว้ <laughs> นะฮะก็นี่มาต่อกันมีแต่ของต่อครับนี่เสานี่ทุกเสาเลยครับ ผมก็ต่อเห็นว่าครับนะ นะใส่วิธีการต่อใส่น็อตต่อนะฮะไม้กับมีไม้แต่ไปแต่ไม้ดีๆครับ หนาๆเลยนะครับ ขนาดนิ้วครึ่งนะความหนาของเขานี่ หนาของเขานิ้วครึ่ง แล้วก็ ความกว้างของเขาประมาณ ห้านิ้วนะห้านิ้วเลยไม้ใหญ่ๆแข็งแรงครับเบิ่งโครงสร้างของเขาครับ ผมเฮ็ดมาหลายมื้อแล้วครับ ประมาณสี่มื้อห้ามื้อแล้วนะค่อยๆเฮ็ดเอาครับค่อยๆเฮ็ดเอาค่อยๆเฮ็ด นะเฮาก็บ่รีบร้อนไปไสนะครับบ่ค่อยรีบร้อนไม่ค่อยรีบร้อนนะครับ ไม่รีบร้อนจ้าเฮ็ดไปเรื่อยๆนะมันมีไม้เศษเก่าที่เป็นไอ้หนาใหญ่หนาหนานี่ผมก็มาต่อเอาอยู่ครับ นะต่อเอานะฮะ การต่อของผมก็ใส่ตะปูต่อเอาเด้อครับเด้อ นะเวลาเฮาต่อเนี่ยเฮาต้อง นะเฮาต้องไอ้เจาะก่อน ห้อยตะปูขาวๆเห็นบ่ครับผมสิเจาะรูก่อนใส่สว่านเจาะเป็นรูลงไปนะฮะแล้วเฮาค่อยตอกตะปูลงไปนะครับมันสิได้บ่งอตะปูสิได้บ่งอนะครับเฮาก็เฮ็ดเห็นบ่ครับเพื่อนๆนะฮะ นะฮะ นะโครงสร้างนี่แข็งแรงครับความกว้างก็ประมาณหกนะหกคูณห้า หกคูณห้าครึ่งนะครับหกคูณห้าเมตรนะหกเมตรคูณห้าเมตรครึ่งนะครับ นะห้าเมตร ห้าเมตรห้าสิบอ่ะห้าเมตรห้าสิบประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ต่อไปก็ที่ต้องเสริมตัวนี้นะครับด้านนี้นะฮะมันมันช่องมันกว้างหน่อยนึง ผมยังคิดอยู่ว่าเฮาสิใส่เหล็ก นะสิใส่เหล็กหรือสิใส่ไม้ดีนะครับไม้นี่ก็มีน้ำหนักหลายเนาะ นะถ้าใส่เหล็กก็สิเบานะสองช่องช่องละละเส้นนะฮะประมาณหกเมตรนะถ้าเป็นเหล็กนะก็คงประมาณ ความหนาความความไอ้ความ กว้างหนากว้างของเขาก็คือนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งคือสิดีนะฮะมันสิมีน้ำหนักเบาแน่แข็งแรงนำอยู่ นะฮะเพราะว่าเป็นเหล็กนิ้วเหล็กกล่องนะเหล็กกล่องนะเหล็กแบบนี้นะครับ ก็เลยสิคิดสองจิตสองใจอยู่คันใส่ไม้มันก็ น้ำหนักก็สิเพิ่มนะเพิ่มขึ้นอีก นะเพราะว่ามันช่องมันกว้างมากเกินไปนะครับ นะฮะอันนี้เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตอีกต่อไปถ้ามุงหลังคาเด้อครับเด้อขอบคุณครับสำหรับการติดตามชมนะครับมื้อนี้นะครับ มาอัปเดตต่อไปอีกนะครับ นะฮะขอ ชอบแล้วกดไลค์กดคอมเมนต์ให้แน่ครับนะฮะขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ